คุยเพลินเมืองไทย
คุณผู้ชมคะกลับมาคุยเพลินเมืองไทยกันต่ออย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ ว่าจะพาไปเที่ยวตลาดที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ตลาดน้ำไม่ใช่ตลาดทั่วไปไม่ใช่ตลาดสด
อืม
แต่เป็นโครงการตลาดชานกรุง
อ๋อ
คือโครงการนี้ทางกรุงเทพมหานครก็จัดขึ้น
ครับ
นะคะ
ซึ่งต้องยอมรับ
ค่ะ
ว่าบางทีเนี่ยวัยเพลินอย่างเราเนี่ยไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จะไปทางไหน
นี่แหละเดี๋ยวจะคุยถึงเรื่องที่มาว่าเอ๊ะตลาดชานกรุงเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะคุณอรรถพรสุวัฒนเดชาค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญ
สวัสดี
ครับ
ค่ะเชิญค่ะท่านรอง
ครับท่านรองครับสวัสดีครับท่านรองครับ
วันนี้ท่านรองปลัดมาเองนะคะ
ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่
ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่
ท่านรองปลัดสมัยที่อาจารย์นวดยังเด็กๆอ่ะยังละอ่อนอยู่ไปสนามหลวงอย่างเดียวเป็น แล้วสมัยนี้มันมีที่อื่นให้ไปอีกไหมครับ
โหเยอะแยะเลยครับ
เยอะแยะเลย
มีทางเลือกเยอะแยะเลยครับ
เรื่องเยอะแยะ
เมื่อก่อนเราไปสนามหลวงใช่ไหมพี่
ผมไปสวนลุม
อ้าวไปทำอะไร
<laughs> เดี๋ยวนี้มีทางเลือกเยอะแยะอย่างที่ท่านรองว่าและปัจจุบันก็จะแนะนำเรื่องของตลาดชานกรุงแหละเป็นไงฮะมันเริ่มมายังไงมาถึงได้ทำตลาดนี้ขึ้นมา
ครับ จริงๆแล้วเรื่องตลาดนะฮะตลาดน้ำในกรุงเทพมหานครก็มีหลายแห่ง
ค่ะ
ก็ทางนโยบายท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ส่งเสริมตลาดต่างๆเพื่อจะให้ชุมชนได้มีเอาผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปต่างๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือผู้ว่าคนนี้ใช่ไหมฮะ
มาจำหน่าย ครับ
ค่ะ
ผู้ว่าคนปัจจุบัน
ก็ทำต่อเนื่องมาหลาย
อ๋อต่อเนื่อง
ทำต่อเนื่อง
ท่านครับ
ต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นนโยบายต่อเนื่อง
มาตั้งแต่แรก
ตอนนี้ตลาดที่จะกล่าวถึงเนี่ยก็เป็นนโยบายของรัฐบาลครับ
ค่ะ
ต้องการให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือให้ผู้ผลิตทั้งเกษตรกรทั้งผู้ผลิต
อ๋อ
SME เนี่ยได้นำสินค้ามาจำหน่ายโดยตรงกับผู้บริโภค
ครับ
ในราคาพิเศษมีของที่มีคุณภาพดีๆ
อืม ค่ะ
โดยสั่งการให้ทางทุกจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้จัดสถานที่ตามมุมต่างๆก็เรียกเหมือนกับ 3-4 มุมเมืองอะนะครับ
อ๋อ
นั่นแหละเจเมื่อกี้เรา
ตลาดสี่มุมเมือง
ชานเมืองครับผม
ชานเมืองแล้วมันต้องมีหลาย
ชานเมือง
ชานกรุง
ชานนะครับ
หลายชานครับหลายชาน
ชานเมือง
มันต้องหลายชานนะ
เรา
ต้องหลาย
ท่านรอง
เตรียม
ที่
ไว้4ชานนะฮะ
สี่ชาน
เช่นหนึ่งที่ไหนบ้างครับ
สี่มุมเมือง
แห่งแรกที่กำลังดำเนินการอยู่ก็คือตลาดชานกรุงถนนอุทยานเขตทวีวัฒนา
ตรง
อ๋ออุทยานไปทางฝั่งธนด้านโน้นไปทางพุทธมณฑล
ถนนพุทธมณฑล ครับต้องใช่ครับ
สายสาม
สาย3 นะครับ
ระหว่าง 3กับ4
อืม
3กับเรียบคลองทวีวัฒนาครับ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะ
ตลาดแห่งนี้นะครับบรรยากาศดีมากเพราะ
ผม
เนี่ย
ว่า
ตอนนี้เรามีแล้ว
ถนนอักษะนั่นหรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถนนอักษะง่ายๆง่ายๆถนน
ชื่อง่ายๆฮะรู้จักกัน
มีแล้วใช่ไหมคะตอน
อักษะ
มีแล้วเปิดแล้ว
นี้เริ่มมี
มี
เปิด
แล้ว
แล้ว
ตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วครับ
ค่ะค่ะ
เราเปิดประมาณเดือนครึ่ง จัดมาต่อเนื่องมาแล้ว
อันนั้นเรียกว่าชานเมืองทางใต้ละ
ใช่ครับทางด้าน
ตะวันตก
โน้น ตะวันตก
ตะวันตก
ก็เราจะปิดถนนนะฮะถนนตรงเกาะกลางของถนนอุทยานซึ่งมี
ครับ
ค่ะ
หลายเลนมากไม่กระทบกับการจราจรเลย
ครับ
อ๋อ
ทางเจ้าที่ตำรวจก็กรุณาที่ไม่ให้ปิดนะครับโดย
ค่ะ
ถนนกว้างขวาง
ยาวมากเลยครับระยะตลาดนี้เป็นตลาดตามยาว
ใช่ใช่ใช่
1 กิโลเมตรครับ
โอ้ยาวไป
ใช่ใช่
โอ้โห
เรื่อยๆยาวไปตามถนน
1 กิโล
ถ้าเดินชม ของนะครับเหนื่อยพอดีเลย1
ฮะ
กิโลเมตรออกกำลังกายเลยได้
เป็นตัดสามมาเจอสี่
เพลิน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเอาเนี่ยขวางอย่างนี้
แนวนี้ครับแนวนี้ตรงเกาะกลางครับ
1 กิโลเลยนะ
แล้วพอออกมาปั๊บเลี้ยวซ้ายไปหน่อยก็เห็นองค์พระยืน
อ่
ใช่ครับใก
อ่า
า
ล้ๆเลยครับ
อันนั้นอาณาสายตะวันตกใต้นั่นแหละเพราะว่า ขนส่งใต้ใหม่เขาไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
ครับผมครับครับ
ใกล้ๆตรงนั้นอ่ะ
อีกมุมหนึ่ง
ฮะ
มุมที่สอง
อีกมุมหนึ่งครับอีกชานหนึ่งครับ
ตอนนี้ตลาดที่ 2ที่เตรียมจะเปิดอีกชานนึงก็คือตลาดชานกรุงตรงไอทีสแควร์เขตหลักสี่
อ๋อยังไม่เปิด
อ๋อ
อ๋อดอนเมือง
ฮะฮะฮะ
หลักสี่
ดอนเมืองดอนเมืองดอนเมือง
ซึ่งอันตอนนี้ยังไม่มี
จะเปิดเดือนหน้าครับ
เดือนหน้าเร็วๆนี้เราได้เห็น
ครับ
ตุลา
ก็อยู่ติดถนนวิภาวดี
แน่นอน
ติดเลยครับ
อ่ะ ติดเลยง่ายเลย
ระหว่างถนนแจ้งวัฒนะ
ง่าย
สะดวก
ดอนเมือง
วิภาวดี
ใช่จากเลี้ยวเข้าแจ้งวัฒนะตรงนั้นอ่ะ
สะดวกมากครับ
ค่ะ
ก็ได้
เจอเลย
แล้วมี
รับความร่วมมือจากห้างทีสแควร์ที่เขาจะเปิดพื้นที่ให้
ที่ไหนคะ
ดีมาก
ฟรีเลยครับ
อันนั้นคือมุมทางเหนือ
ครับทางเหนือครับ
อ๋อ
จะมุ่งหน้า
ตลาดที่3คือตลาดตรงศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติที่บางมดคือเขตทุ่งครุครับ
อันนี้ใต้ละสิ
ต้องตาย
ใต้แล้วครับใต้
อันนี้
ละตายละตาย
โอ้
ใต้ละ
ใต้
นี่ไป
ละตายละ
อันนี้
หลายมุม
หลาย
ใต้ละ
เลยเนาะ
มุมนะครับ
ทุ่งครุ
หลายมุม
ตาม
บางมด
เลยนะคะ
นโยบายต้องหลายมุมครับ
ค่ะค่ะ
ตะวันออกแล้วฮะตะวันออก
ครับตรงนั้นก็ตะวันออกด้านโน้นก็คือบริเวณบางนาครับ
อ๋อบางนา
ตรงกรมอุตุนิยมวิทยา
อื
สถานีรถไฟฟ้าบางนาครับ
ม
อ่าฮะ
ครับผม
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็อนุเคราะห์สถานที่
สถานที่
ริมถนนเลยครับเป็นสนามฟุตบอลที่จะจัดเป็นตลาดชานกรุง
ครับผม
กรมอุตุนิยมวิทยา
ซึ่งก็เปิดแล้ว
ยังไม่เปิดครับเราจะ
อย่างอันนี้
กำลังจะเปิด
ไล่เปิดที
ไล่เปิดทีตอนนี้ตอนไปถนนอักษะเนี่ย
ละแห่ง ครับผม
อ่
ครับได้ครับ
ได้แล้วปัจจุบันนี้
า
ใช่ครับ
มีแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ว่ากลุ่มเกษตรกรหรือ SME ที่จะเอาสินค้าเข้ามาจำหน่ายต้องทำยังไงติดต่อ
เออ มันเป็นยังไง
เดี๋ยว SME นี่เกี่ยวโอท็อปไหมครับ
ยังไง
ได้หมดนะฮะได้หมดครับผมได้ครับ
อ๋อโอท็อปด้วย
อันนี้ท่านรองว่าไงฮะ
อุตสาหกรรมได้ทุกขนาดแล้วก็รวมทั้งเกษตรกรด้วย
ครับ
คือนโยบายของรัฐบาลของท่านผู้ว่านะครับก็สอดคล้องกันมากก็คือว่า
ครับ
ผู้ผลิตโดยตรงเนี่ยเกษตรกรเราเน้นเกษตรกรเพราะบริเวณนั้นก็มีเกษตรกรพวกผักปลอดสารพิษรวมทั้งกล้วยไม้หรือผลไม้ต่างๆเนี่ยนะครับก็มาจำหน่ายรวมทั้งอุตสาหกรรมนะครับในพื้นที่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็แล้วแต่ก็จะเอาของผลิตภัณฑ์มาจำหน่าย
ค่ะ
สินค้าแปรรูปต่างๆได้หมดเลย
แปรรูปต่างๆได้หมดเลยครับทั้งสมุนไพรทุกอย่างได้หมด
ท่านรอง
ได้หมดเลย
สมุนไพรอะไรได้หมด
อยาก
นี่คือ
เลย
จะ
ตัวอย่าง
ครับตัวอย่างก็เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
นี่ก็พวกอุตสาหกรรมละอันนี้
ครับนี่ฮะ
เนี่ยมีเครื่อง
กระ เป๋า
ชุมชน 5
หนังมี
เนี่ย
ดาวของก
ค่ะ
ใส่
ทม
โทรศัพท์ได้สบายเลยตัวเนี้ยเนี่ยโอ้ออกแบบดีเลยเนี่ยโอ้โห
ครับ สวยมากออกแบบได้ดีครับ ราคากันเองมากครับอันนี้เป็นเครื่องสำอางครับ
มีกระทั่งเครื่องสำอาง
ครับหน้าเด้งครับ
มา
หน้าเด้ง
แล้วก็จะไม่แก่
เด้งดึงดัง
อาจารย์อะพกได้เลยเนี่ย
ถูกใจใบเพลินถูกใจใบ
ไม่อาจารย์ได้เพราะมีโทรศัพท์2เครื่อง
ฮะ
โอ้ย
สบายเลยพกคู่เลย
ใส่สำอางเออ
พกคู่เลย
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของกทมที่5 ดาวแล้วเราก็มีการ
อืม
อ๋อ
ประกันคุณภาพเรียกว่า Bangkok Brand
คือเราเลือกมาถ้าไม่
เลือกมาคัด
ที่
ดีเราก็
มาครับ
ท่านว่า
ไม่คัดมา
คุณภาพเนี่ยท่านต้องเลือกใช่ไหมต้องคัดมานะ
ต้องเลือกฮะต้อง5 ดาวครับ
คือไม่ใช่อยากมาก็มา
ไม่
ครับ
ไม่ใช่
ถ้างั้นคือคุณสมบัติละอันนี้
ของดีครับของดีครับ แล้วก็รวม
อ๋อ
ใครเป็นผู้คัดท่านรอง
ทั้ง
กำลังจะ
กทมครับมีครับกทมจะมีสำนักพัฒนาสังคมเนี่ยเขาจะมีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยที่มีมาตรฐาน
มีเจ้าหน้าที่ของกทม
ค่ะ
4-5 ดาวขึ้นไปเพื่อจะรับรองคุณภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วใช้ตรา Bangkok Brand
ท่านรองครับขอประทานโทษอย่าโกรธผมเลยพอถึงอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันมีเส้นสายมีการยัดเข้าไป
โอ้
บางทีผลิตภัณฑ์ไม่ถึงแล้วก็ขอท่านรองฝากหน่อยอยากขายได้อะไรอย่างนี้
ครับโอ้ครับโอ้โห อันนี้เราถือมากครับเราจะมีทะเบียนอยู่ แล้วเราก็จะคัดเลือกนะให้เหมาะสมนะครับเราสินค้าเราเลือกแล้วก็เราจะหมุนเวียนกันครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จำหน่ายได้หมด
อ่า
จะหมุนเวียนกันมาจำหน่ายในตลาดนี้คือจะไม่มีการว่าเจ้านี้ผูกขาดทั้ง4
ขอบพระคุณมากๆ
ผูกขาดไม่มี
ตลาดไม่มีทางอะ
อย่าไปทำให้เจ้าอื่นเขาน้อยใจนะท่านรองนะ
ไม่เป็นธรรมไม่ได้ครับต้องให้เป็นธรรมทุกคนครับผม
เป็นไปได้ไหมฮะเจ้านี้อาจจะมาขายที่ตลาดตรงชานกรุง
ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้แล้วอีกอันอาจจะเวียนไปตรงโน้น
ได้ครับใช่ครับความสะดวกเขาด้วยอาจจะใกล้ตลาดเขาใกล้กับ
อ๋อได้เหมือนกันมันมี กว้าง
ที่เขาผลิตก็ได้ใกล้โรงงานเขาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่พื้นที่รองรับเหรอท่านรอง
โอ้พอเพียงครับเพราะว่า
เพราะว่าสมมติว่าอักษรนี่ยาวมากท่านบอกเ
ใหญ่มากกิโลนึง
ยาวกิโล1 กิโลเมตร
ป็นกิโล
ขับไป
ครับ
แต่ว่าที่กรมอุตุที่เขาเปิดให้เท่ารัศมีวงกลมหรือว่ามันจะยาวเท่ากิโล
แล้ว
ใกล้เคียงครับสนามฟุตบอลครับ
นึงไหม โอ้สนามฟุตบอล
คือเราไม่ยาวเราเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ
โอ้โห โอ
วงกลม
กลม้ๆตลาดอุทยานนี่ชานกรุงอุทยานนี่ยาวนะฮะเน้นความยาวส่วนตลาดอื่นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเป็น
ครับ
สี่เหลี่ยมบ้างกลม
วงกลมนะ
ครับ
บ้างอะไรก็
ก็ จำนวนบูธก็ใกล้เคียงกัน100 กว่าบูธ
ร้อยกว่าบูธ
ก็เรียกว่าใกล้เคียงกัน
ที่ตลาดชานกรุงถนนอุทยานเนี่ยก็จะมีเต็นท์นะครับขนาด5 คูณ 12 เมตรเนี่ย106 เต็นท์
โอ
แล้วให้เขาเช่าไหมเก็บ้ตังค์ไหม
ฟรีครับ
ผู้สาธุ
งานนี้ครับ
ฟรี
สาธุ
อ๋อหมายความว่าคนมาเช่านี่ถ้า
สาธุสาธุ
ไม่ต้องเช่า
คุณภาพดีแล้วไม่ต้องเช่า
ไม่ต้องเช่าคัดมา
ไม่ต้องทำมา
มาออกร้านได้
แล้ว
เอ้าท่านประหลัด
ฟรี
ครับ
สงสัยน้ำเต้าหู้ก็คือน้ำเต้าหู้
ครับ
แล้วทำไมอยู่ดีๆก็ต้องเป็น Bangkok Brand ขึ้นมา
ครับก็ Bangkok Brand นี่นอกจากนะครับรสชาติอร่อยแล้วเนี่ยความสะอาดการผลิตขั้นตอนการผลิตเนี่ยต้องสะอาดถูกสุขอนามัย
ต้องตามขั้นตอน
การ บรรจุภัณฑ์ก็ต้องเรียบร้อยทุกอย่างดูดีหมดถ้าเราดูแล้ว
Packing ครับผม
อันนี้มัน
กว่าจะให้แค่ตราได้
ท่านรองผมขอตอบแทนก็ได้ครับอันนี้มันเป็นชื่อทางการค้าเขาก็จะใช้ญี่ปุ่นแบรนด์จะใช้อเมริกันแบรนด์
ครับ ได้หมดใช่ครับถูกต้อง
มันก็คือน้ำ เนี่ยแหละน้ำ
เต้าหู้
น้ำเต้าหู้
เต้าหู้ ทำไมต้องถามท่านรองเนี่ย
ไม่ใช่หรอก เรื่องของเรื่องคือจะขอชิมได้ไหม
ได้
เชิญครับเชิญเลยครับ
ได้
ชิมเลยเนาะชิมเลย
มาวันนี้ก็มาแจกหมดนะครับ
โอ้
อ๋อ
อุ้ยจองเลยจองเลยใบนี้
เดี๋ยวก่อน
เอาเลยบอกเขา
ท่านรองฮะพูดถึงความโดดเด่นของตลาดชานกรุงแต่ละอันที่ทางกทมทำขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
อะไรคือมันโดดเด่นกับแตกต่างจากที่อื่นไงนอกจากของดี
จุดที่เด่นครับจุดที่เด่นนะราคาครับเนื่องจากมาขายฟรีเนี่ย
ราคา
ครับผม
เราต้องการให้ราคาต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไปราคาต้องถูก
อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็ต้องถูก
นะครับ สองเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยที่นำโอท็อปของจังหวัดใกล้เคียงมาลงด้วย
ค่ะ
ครับ
ให้มีความหลากหลายกระทรวงเกษตรก็นำพืชผักผลไม้จากเกษตรกรเอามาลงด้วยกระทรวงอุตสาหกรรมก็เชิญชวนพวก
อ๋อ หลายกระทรวงร่วมกันด้วยทั้งหมด
ร่วมกันครับบูรณาการ
โอ
นะครับ
กันร่
้ทำให้ดี
ครับดี
วมกันครับ
ขึ้นนะ
มากเลย
ของต้องเป็นของต้นทางเลยนะครับผลิตมาโดยตรงแล้วราคาต้องถูกคุณภาพต้องดีครับ
ถ้า
ผู้
ครับ
ต้นทางจะถูก
ผลิตกับผู้ซื้อเจอกันเลย
เจอกันเลย
ถ้า
ปะกัน
ครับ
ต้นทางจะถูก
เลยปะกันปะกันเลย
ปะกันเลยครับ
เจ้าหน้าที่ของท่านรองเนี่ยเขาจะคัดกรองมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะมีไม่ว่าจะโมโนโพลีเลย
ค่ะ
ฉันจะไปทุกสี่ชานเลยได้ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับเราต้องหมุนเวียนกันนะเฉลี่ยความสุขกันครับ
อ๋อต้องหมุนเวียน
ไม่ได้นะครับ
ครับไม่ห้าม monopoly ครับเราจะให้เฉลี่ยกันว่าทุกคนก็ได้ขายหมดทุกเจ้า
งั้นผมมีอยู่ตะกร้าเนี่ยผมก็วางที่อักษะด้วยผมก็ไปที่อุทยานด้วยผมไปที่ IIT ด้วยไม่ได้นะ
ครับไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
ขอร้องแบ่งปันกันนะท่านรองนะ
แบ่งปันกันครับแบ่งปัน
อ๋อ
ให้อาจารย์พี่วิโรจน์บ้างให้พี่ตั๊กได้ขายบ้าง
ให้หมุนเวียนให้หมุนเวียนใช่
ใช่ครับ
ขอรับรอง
ว่า
ถั่วน้ำถั่วเหลืองคือถั่วเหลือง
อยู่ดีๆก็เลยขอรับรองกินตกลงกินเข้าไปแล้ว
อยู่ดีๆกำลังคุยกับท่านรองว่าจะช่วยกันเหลือเกษตรกรยังไง
กินเข้าไปแล้ว เออกินเข้าไปแล้ว
อร่อย
ครับ
ใช่ไหม
มันจุดเด่นของเราคือคุณภาพอันที่หนึ่งและ
รสชาติดี คุณภาพ
นี่แหละ
เรื่องที่สองเรื่องราคา
ราคา
ถูกต้องครับราคา
แล้วก็เปิดกี่โมงถึงกี่โมงกัน
ครับ นอกจากนี้ความหลากากหลายของสินค้ามีเยอะให้เลือกมาก
ครับ มีเยอะแล้วที่เราเห็นเนี่ย
ตอนนี้ช่วงที่
มีกระทั่งต้นไม้
ครับนี่
มีหมดเลย
กล้วยไม้ครับกล้วยไม้ครับ
กล้วยไม้มีกระทั่ง
กล้วยไม้
ราคา
กล้วยไม้
ไม้ประดับอ่ะ
ถูก ครับผม
เออ
ก็ช่วงเวลาที่เปิดเนี่ยกำหนดไว้ว่าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ 3
แค่นั้น
วันหยุด
วัน
อ๋อ weekend weekend
แดดร่มลมตกตั้งแต่ 3 โมงเย็น 15 นาฬิกาจนถึง 4 ทุ่มครับ 4 ทุ่มเลยยามเย็นๆแล้ว
อ๋อเดินเดินสบาย
แล้วถ้าเกิดเขายังขายดีอยู่ท่านลองสั่งปิดไฟเขาไหม
ก็ คงมีเรื่องนะครับ
มีผลไม้ด้วยผลไม้ด้วย
ครับมาผลไม้ผลไม้
ๆรอ
ก็แล้ว
ด้วยครับ
แป๊บ
แต่ไง
ครับ
มีผลไม้ด้วย
คือดูใครมีอะไรก็ถ้าไม่ได้ไม่ได้พิกัดว่า
ครับ
แล้วก็
คุณเอาแค่นั้นมาขายไม่ใช่ใครมีอะไรมา
แล้วนี่ก็คืองานฝีมือเลยนะเอาอย่างหมวกเอ้ยกระเป๋าไอ้งานฝีมือ
ครับถูกต้องครับเดิมกำหนดไว้ 2 ทุ่มครับตอนนี้ก็กลัวอย่างที่คุณนิรุตว่า
ใช่
อาจจะติดพันหรือติดลม
อืม
อืม
ก็เปิดเป็น 4 ทุ่มไปเลยครับ
ท่านรองเพราะบางคนเลิกงานเขา
อ๋อสาร
ครับ
รอเดี๋ยวก่อนกว่าจะมาพอมาถึงทุ่มกว่า2
มาถึงทุ่มหนึ่ง
ทุ่มเดินดูยังไม่ได้เห็นตัวนี้เลย
ปิดแล้ว
ปิดซะแล้ว
ปิดซะแล้วครับ
ปิดซะแล้วเอาเผื่อให้เขาหน่อยแล้วพอ4
เลยขยายเป็น 4 ทุ่มครับ
ทุ่มอากาศดีนะ
อากาศดีมากครับสวนอุทยานเนี่ยครับสวนอักษะเนี่ยสวยมาก
อากาศนี่ดีมาก
อืมอืม
สวยสวยมาก
เป็นสวนที่สวยสุดในประเทศไทยมีเสาหงส์เนี่ยเป็นร้อยๆต้นเป็นพันต้น
เสาหงใช่ แค่มองดูไฟก็สวยแล้ว
ครับแล้วพอเปิดไฟแล้วโอ้โหเหมือนสวรรค์ครับอยากให้ไปชมตอนเย็นๆกลางคืนนะเดินเล่นไปช็อปช็อปช็อป
ครับ
โอ้ชอบไปด้วยเหมือนดูถนนคนเดินเหมือนอย่างนั้นเนาะ
ชิม แล้วมีของอร่อยด้วยครับ มี
อ๋อ
ให้
แล้วมีของกินไหม
นั่งทานตรงนั้นก็ได้มีของกินด้วย
ได้ มีเทศกาลอาหารอร่อยด้วยของกลุ่มเขตกรุงธนเหนือกรุงธนใต้
อ๋
กรุงธนก็อร่อยมากนะ
มากหลากหลายครับ
อเอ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 อ
โอ้โห
คัดของดีมาให้ชิมนะครับ
เออ
ธนบุรีก็อร่อย
นอกจากช็อปแล้วชิมแล้วก็มีการแสดงด้วยมีชมด้วยนะครับ
ค่ะ
กทมจัดการแสดงนะครับให้
อ้าว อันนี้เป็นหน้าที่ของท่านแล้วอันนี้เป็นหน้าที่ของท่านแล้ว
เวทีกลางครับ ที่จะเหนื่อยๆก็มานั่งพักแล้วก็นั่งดูการแสดงได้ครับ
โอ้ดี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 
บันเทิง พอไม่ชอบเพลงนี้ก็เดินไปซื้อของต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หิวก็นั่งทานอาหาร
หิวนั่งทานต่อ
กิจกรรมเรามีนอกเหนือจากที่พูดไหมคะ
ครับมีครับ
ค่ะเช่น
มีการบริการ
อาจารย์เหมาะอันนี้นะ
ค่ะ
อยากจะเรียนว่ามีเต็นท์บริการก็คือ 1 นวดฝ่าเท้าฟรี
อันนี้ไม่เหมาะ
มีนวดฝ่าเท้าฟรี
นวดฟรีครับเมื่อยแล้วก็นวดนะครับนวดฝ่าเท้า
แวะนวด
มีตรวจสุขภาพฟรีตรวจสุขภาพนะฮะ
โอ้
อันนี้เป็นหน้าที่ของ
ของกทม
กทมที่เป็นเจ้าภาพให้เลย
ของกทมดูแล
ต้องครับ
ตัวนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แล้วก็ส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการฝึกอาชีพ ระยะสั้นๆชั่วโมงสองชั่วโมงทำขนมเล็กน้อยเนี่ย
มีฝึกอาชีพ เล็ก
มี
ใช่
อ๋อมีสอนให้เลยอ๋อ
ครูฝึกอาชีพมาสอนเลยมาสอนประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็เป็นได้เลยครับสามารถไปประกอบอาหารได้เลย
เออก็ดีน่าสนใจเนาะ
ครับ
เอาไปทำเล่นที่บ้านไปกินที่บ้านใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ใช่ครับ
ไปทำให้ท่านลองทานท่านลองเรียนว่าทำให้ลูกทานแล้วเอามันเป็นความสุขของครอบครัวด้วย
ครับถูกต้องครับ
โอ้ก็ได้รับความ
นะ
ถูกต้องครับ
รู้เยอะเลยอย่างนี้ให้ท่านลองประชาสัมพันธ์เลยค่ะชวนรุ่นใหญ่วัยเพลินไปเที่ยวตลาดชานกรุงกัน
ท่านลองดีมาก แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ละจำได้และแม่น
ครับ ครับ ครับเชิญชวนนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเปิดตลาดนัดอุทยานนะชานกรุงอุทยานเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็มาซื้อของกัน
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเรียนว่า บรรยากาศดีมากแล้วก็มีของหลากหลายให้ซื้อกันแล้วก็รวมทั้ง ราคาถูกด้วยและสิ่งหนึ่ง
ครับ
อ่า
ที่อยากจะบอกพิเศษครับ
ค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีอยากจะเปิดท้ายรถเนี่ย
อ๋อ
มาขายของของท่านเองของมือสอง
ไปแจมได้ไหมไปแจมได้
มีครับเพราะมีพื้นที่พอเราบริการว่า สามารถที่จะ มาติดต่อที่เขตทวีวัฒนาได้เลย
ครับครับ
ที่จะขอลงทะเบียนแล้วก็เปิดท้ายขายของกันเลยพื้นที่
เอ๊ะอย่างเงี้ย
มีที่จอด
เรากว้างมาก
ท่านรองนะ
รถให้ใช่ไหมฮะ
มีครับมี
ท่านรองสมมุติ
อ๋อดี
ครับมีครับ
ว่าเราเปิดที่เขตทวีวัฒนาเราก็ติดต่อทวีวัฒนา
จัง
ถูกต้องครับ
สมมุติว่าทางอะไรนะ
หลักสี่
อ๋อ
หลักสี่ก็
เขต
หลักสี่
มาติดต่อเขต
หลักสี่เขตหลักสี่
ก็ไปเขต
หลักสี่อ๋
ครับ
ไปที่เขต
ฮะถูกต้องครับ
อไปติดต่อกัน
แล้วร่วมมือกันหมดแล้วก็มหาดไทยละ
ค่ะ
ถูกต้องครับใช่ครับร่วมกัน
ก็คัดต่างจังหวัดอะไรต่ออะไรร่วมกัน
ไม่มี
ครับครับร่วมกัน
กระทรวงเกษตร
ค่าออกบูธ
ไม่มีครับฟรีอย่างเดียวครับฟรี
ไม่มีฟรี
เอาละคราวนี้
ทั้งหมด
แล้วจะไปติดต่อใครที่รู้มาทั้งหมดนะ
เอาของดีอย่างเดียวมาก็แล้วกันขอ
เนาะ
ฮะต้องมหาดไทยกับเกษตรเท่านั้นนี่ไป
ให้ดี อันนี้อะไร
อะไรพี่
ถึงซื้อนี่ปั๊บมะม่วงน้ำปลาหวานเลย
ไปเข้ากัน
เอา
เสร็จเลยจบเลย
นี่ด้วย
เมื่อวานนี้เรียกหาอยู่นี่เมื่อวานนี้เรียกหา
เนี่ย
เรียกหา
น้ำปลาหวานอยู่
แต่ยังไม่ได้ชิม
ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณ
นี่จบเลยในตะกร้านี้จบเลย
มีข้าวด้วยนะคะข้าวกล้อง
ครับนี่ครับใช่
ข้าวกล้อง
ไรซ์เบอร์รี่นี่
ไรซ์เบอร์รี่ครับเป็น
มี
ไรซ์เบอร์รี่
ชุดใหญ่
หลายอย่างเลย
เนาะคราวนี้ใบเพลินของพวกเราจะไม่เหงาละไปเที่ยวสี่มุมเมืองได้
นะคะ
ครับเดินชม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
นอกจากสี่มุมเมืองแล้วยังทะแยงมุมได้อีกเนาะทะแยงมุมเป็นมุมโน้นมุมนี้
ได้ ได้ทุกมุมเลยครับ
หรือว่าใครที่ไปเขาเรียกว่าไปจตุจักร2อะ
ค่ะ แถวมีนบุรี
อ๋อใช่ใกล้ๆกัน
ไป ซอย 2
มีนบุรี
ใช่ใช่
ซอย 2
สนามหลวงสอง
สามหลวง
สนามหลวง
สนามหลวง
ใช่
อ้าวไม่ใช่
2
สอง
ใกล้ๆกันครับ
มีนบุรีเหรอ
นั่นแหละ
ไปต่อได้
แล้ว
ไม่ใช่
อีกทีครับ
มานี่เลย
ได้เลยครับ
ไป
อ๋อ
บ่อยๆ
มานี่ต่อเลยนิดเดียวสาย2ตัดไปสาย3 ตึ๊ดเดียวใกล้มากเลยครับ
ใช่ใกล้มากใกล้กันมากครับ
เขาเรียกจตุจักรสองเหรอ
ท่านรอง
สนามหลวง
ไม่สนามหลวงสอง
สนามหลวง 2 ก็ได้
สองครับใช่
สนามหลวงสอง
จตุจักร 2เนี่ยมันก็มีขายตรงนั้น
แล้วก็ไปไหว้พระที่พุทธทนแล้วก็แวะมาเดินโอ้
โอ้สวยมากเลย
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี่เหมาะมากเลย
เหมาะมากครับก็เราจะเปิดอีก2 อาทิตย์นะครับปลายเดือนจะจบแล้วครับ
ค่ะ
เราจะไปเปิดตลาดที่ไอทีสแควร์ตลาดชานกรุงไอทีสแควร์เดือนหน้าครับเริ่มเปิดแล้ว
อ๋อสลับกันอย่างนี้สลับกัน
สับกันไปเรื่อยๆครับ
อ๋อแต่อาสาจะปิด
แล้ว
จะปิดก่อนนะเพราะเปิดมาเดือนครึ่งแล้วปิดก่อนนะ
อ๋อปิดแล้วก็ย้ายที่มาตรงนี้แล้วเมื่อไหร่ที่ท่านจะเปิดพร้อม
ย้ายที่ครับผม
กำลัง
กันเลย4ชานเมือง
จะพร้อมกันทีหนึ่ง
4 ชานเมืองมีไหมไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหมท่าน
ต้องเตรียม
ดูแลไม่ไหว
เจ้าพนักงาน
ไม่ไหว
เหนื่อยเว้ยเหนื่อย
ไม่พอ
ต้องทีละตลาดครับผม
เหนื่อย
เจ้าพนักงานไม่พอ
อ๋อ
ครับจริงๆแล้วจุดประสงค์หลักคืออยากจะเปิดทีเดียวให้พรึบเลย
ปึ๊บต้องพลึบ
น่าผมว่ามันน่าจะมี 4 ชานเลย
ตอนนี้ก็กำลังไม่ไหวค่อยไปค่อยไปเลยเปิดทีเดียวตลาดครับ
ท่านครับมันแค่ 3 วันนะไม่ได้ทุกวัน ช่วยผมหน่อยเพราะบางทีบ้านบางที
ช่วยผมหน่อยดิ
บ้านผมอยู่แถวดอนเมืองหลักสี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหผมไปนู่น
อุ้ยนี่
พี่รอ
ใช่ครับ
ก่อน
เดินทาง
ใช่ครับ
อัตตา
ไกลนะฮะ
เดี๋ยว
กับอาจารย์
รับ
ท่านรอง
อยู่คนละมุม
ไว้พิจารณาครับรับไว้พิจารณาครับ
พิจารณาหน่อยเลยครับท่านรองเพราะว่าบางคนอยู่บางนาอย่างเงี้ยนะโอ้
ครับ
เนี่ย
โห
อย่างสองคนเนี่ยอยู่คนละมุมเลยนะสองคนเนี่ยคนละมุม
คนละมุมคนละมุมเลย
คนละมุมเลยท่านรองแล้ว
ก็ต้องรอว่าเมื่อไหร่จะมุมนั้นจะมาถึง
ค่อยไป
นะคะ
ใช่
เดี๋ยวรับ
ก็ได้รับทราบกันไปแล้วคงจะต้องชวนรุ่นใหญ่วัยเพลินทั้งหลายไปเที่ยวตลาดชานกรุงเหมือนอย่างที่ท่านรองว่านะคะเอาติดตามกันไปวันนี้ต้องขอบคุณนะคะท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครคุณอรรถพรสุวัฒนเดชาขอบคุณมาก
ครับ ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
มากครับท่านรองครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณรุตครับ
สวัสดีครับ
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันนะคะสักครู่ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุยเพลินเมืองไทย